Yeah.
ฮะ
โอ้ย
เคบล็อกเรียบร้อยเสียงโคตรดังบล็อกเรียบร้อย
อะไร
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
ใช่ไหม คิดเหมือนกันใช่ไหม โคตรรำคาญเลยอะ
แสบหู
เออ ไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขาเลย ไร้มารยาท
โอ้แบบ ก็มาฮะ
คุณ มิโนโตะครับ ไม่ใช่มิ โนโตะต่างหาก
น้องเนย
หุบปากดิ ชิบหายน่ารำคาญ
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะ
เดี๋ยว
เป็นผู้ชายเป็นค่ะ
เป็นอวตารครับ
เป็นแท็บครับของเขาก็พูดความจริง
แล้วก็
พูดความจริง
กวน
ไอ้เยี่ยว ไอ้เยี่ยวพูดความจริงออกมา
เฮ้ยมานั่งซ้อนนี่ไปไกล
ไอ้เยี่ยวพูดความจริงออกมาอย่าโกหกเขาไอ้เยี่ยว
<laughs>
ๆโอเคค่ะตัวเล็ก
อ่าโอเคโอเค
ว่าไง
เป็นผู้ชายครับ
ฮะ ไม่หรอกเกงเรา ใจไม่น่าใช่แบบนี้
ไอ้เยี่ยวมันคือผู้ชาย
เสียง เสียงอ่อน ลองว่าใช้ได้ไหมคะ
ถ้าใช้เสียงจริงก็โดนจับได้สิ
ใช่ใช้เสียงจริงเป็นผู้ชายไง
นะ อ๋อเอาให้ดูหน่อย
ไอ้พีก็บอกให้ไอ้ช่วยเครื่องนอนโตโต้ใช้เสียงจริงด้วยไง
โอ้โห
ไอ้ช่วยเครื่องนอนโตโต้มันใช้เสียงหลบอยู่
อ่าใช่
Stop calling me like that, okay?
สวัสดีครับ
เห็นไหมอุ้ยเสียงหล่อเป็นแฟนเราไหมเป็นแฟนเราไหม
ทำไมนะ ทำไมเหรอ
พี่ว่าเป็นผู้หญิงพี่ว่าเป็นผู้หญิง
รู้จักผมได้ไงอะ
ใช่เราเห็นคุณมานานแล้ว
อาจจะไม่ใช่ ผมอาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้นะ
ไอ้คุณเชี่ยวเป็นแฟนเราไหม
คุณเป็นคนแรกเลยนะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
คุณพีคุณอย่าทิ้งผมไปคุณอย่าทิ้งผมไปคุณอยู่นี่แหละ
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。